เออ
มอมเบียร์เลยนะ หมอเสื้อขาวน้อยๆ นี่ หายกับขวดนมเลย
อ่ะ ใครจะร้องเนี่ย เฮ้ย
หนุ่มไร่อ้อย
ขึ้นยามใดบอกนะอาจารย์เด้อ
เอา เพลงอาจารย์ต้า SNC
ตอนบ่ายอ้ายสบายสูบน้ำสาว มือกำพร้า
ลงยูทูบหรือยังเนี่ย
กำหนดมา
ไลฟ์สด ไลฟ์สดแล้วเหรอ
เอาหลังสู่ฟ้า เอาหน้าสู่ดิน หากินเรื่อยมา
เอ้ย สไตล์เพลงคนลาวร้อง
ในการดา ทางเวลา อีกบ่โดน ถ้าฝนปีนี้
ยังจำเนื้อไม่ได้ ยังจำเนื้อไม่ได้
ตามฤดูกาล
อันนี้คน เขาเรียกคนนำร้อง
เสียงหวานยังกังวาน
ไอ้ออดิชั่นอีก นำร้อง
ยังขาดนักร้อง ไอ้พระเอกเอ็มวี พระเอกเอ็มวี ยังขาดพระเอกเอ็มวี
พระเอกเอ็มวีก็ต้องกูแหละ อ้าว กูเหมือนนะ กูแก่แล้ว กูเหมือนเนี่ย กูเหมือนเนี่ย
คิดถึงแฟน เหลือแสน
เขาว่าผมก็ว่าไปอย่าง
เฮ้ย มึงจะเอาอีกเหรอ มึงไอ้หนุ่มรถไถ โอเค เดี๋ยวอีกเพลงนึงเพลงไอ้หนุ่มรถไถ เดี๋ยวได้ทางให้
ยาก ยากกันเป็นพระเอกแล้ว ใจเย็น ยังสิมีหลายเพลงอยู่ ยังสิมีหลายเพลงอยู่
จักหน่อยสิได้ยากกันขอจับมือบักโก้ เจ้ายาเลย
เฮ้ย จิมมี่บอก
เออ
นักร้องคนโก้ บ่าวโบ้ สิทธิเดชนะฮะ วันนี้สังกัดค่ายเพลงผานสามมิวสิก
นามสกุลนี่ใครวะ ผานสามมิวสิก ดูแลและควบคุมทีมงานโดยน้องยีนลูกหมอเต้ย เอาเครื่องหาง
ขับรถขนอ้อย นั่งใจลอย คิดถึงแฟน คิดฮอดน้องนางเหลือแสน บ่เบิ่งฮอดแว่น แอบลงข้างทาง จนหมู่มาโบกรถไปถึงหน้าโรงงาน โอ้แม่เจ้าตาหวาน อย่าเฝ้ารำคาญ รออีกจักที
เสียงคนเพิ่นเว้า
ว่าแม่เฒ่าเอิ้นกระดงลา
ขายแกงขายอ้อยแต่ปีกาย
ผมใส่ปีนี้สิพออยู่บ่
สิบ่ได้ขายงัว
ขายควายขายแบ้
เอา เออ ไอ้ควายหันมาหัวหน้า ขายควายหันมาทีหลัง
ไม่มีใคร
ฝากด้วยนะครับ กับซิงเกิลใหม่นะครับ ของนักร้องไอ้หนุ่มหน้าใหม่นะครับ ไอ้หนุ่มคนโก้ บ่าวโบ้ สิทธิเดชนะครับ สังกัดผานสามมิวสิกนะฮะ
ดูแลและ
ค่ายไหน ค่ายไหน ค่ายไหน
ผานสามมิวสิก
อ๋อ ผานสามมิวสิกเหรอ
โอ้ สมนะ สมกับหน้านักร้องหรือผานสาม
แซ่บนะพี่น้อง แซ่บ ถึงปากเซ่นะพี่น้องนะ จะไก่ก็นี่
ฝากเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้
เฮ้ย รอบหน้า
ช่องยูทูบเด้อ
โอ้ย อย่าไก่ก็ปากเซ่
ให้รถไถเอาสไตล์
ขี่รถไป
เอาสไตล์แบบเร็วหรือช้า
เอาสไตล์มึงแต่ง